เคียงปรุงเคียงแต่งก่อนเด้อ
เดี๋ยวนี่ เอาเขียงยัดใส่ในนี่เลยเลย
นี่ไปรุ่นสิเอาลงใส่ในหันให้มัน
นี่มันมาแต่
ล้างสะอาดแล้วเด้อกวด
บ่ต้องห่วงล้างบ่สะอาดก็บ่เป็นหยังดอกมีตัวว่าแต่มีในของในหั่น
ก็สิ บ่ มือลง
มือเทียงบ่เทียงเนาะ
จะติงแห้ง
โอ้ยข้อยก็ว่าอบไก่ไร้ฟางนี่เป็นจั่งใดว่าซั่นดอก อยากลองเบิ่งนี่ล่ะสู้มีตู้กินลองเบิ่งนี่มัน
แม่นเพิ่นเอา
ชั่วโมง2เข้า2ชั่วโมงก็ว่าได้ครับก็ต้องใช้เวลาอีกหน่อยความแซ่บความอร่อยก็ต้องสิได้ เพิ่มขึ้น
แม่มบัดนี้
อ๋อบัดนี้
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีตอนเช้าเด้อ สวยๆจักหน่อยดอกว่า2 โมงกว่านี่ล่ะ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ หั่นตะไคร้จวนๆนี่บ่แม่น แนวอื่นดอกนี่พี่รุ่นที่อบไก่ สู่เมตู่กินอบไก่ไร้ฟาง
ห่วย
ลองมือว่าสิเป็นได
<laughs> อดไฟได้ฟางเป็นแนวใดน้อไปรุ่นใด
อัน
นี่ตัวไก่
ช่วงนี้กำลังฮิตกันพี่น้อง ก็เลยอยากบ้าลองมือกันนะกับเมตู่นี่ซั่นดอก
<laughs> เฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นให้บ่ว่าติ
เนี่ย
ยังมาลุ้นนำกันเด้อว่าวัยรุ่นสิ
ก็สิมี
อบไก่ไร้ฟางเป็นบ่
ตะไคร้ แล้วก็สิเอาพริกลงใส่อีกหน่อย กระเทียม ใส่สีนัวๆหน่อยมันหอมๆ
แล้วก็
แล้วก็
คลุกเข้ากันนั่นบ่
ที่เด็ดครับ พริกไทยดำ
มีแฟนคลับเพิ่นส่งมาให้เด้อไปรุ่นขอบคุณหลายๆเด้อพริกไทยดำ
ใส่ประมาณนี้แหละครับ
ได้ประโยชน์ได้ใส่โดนเนาะแต่ว่าบ่
เมียนเฮาก็โดนๆใส่
เพิ่นส่งมาแต่แม่น
ที่เฮ็ดเทื่อนึง
ได้เฮ็ด
ผัดเผ็ดผัดหยังไปซั่นล่ะคันแม่นนั่น
พริกไทยดำเพิ่นส่งมาให้
เนาะ
เหี่ยมือเลยแต่
เกียร์ เมียนสายตรงเลย
เอา
จักหน่อยกันนะ มันจึงตำแหลกง่ายซั่นดอกว่า
แต่จี้เพิ่นก็บอกให้ว่าตำอิหยังก็ใส่เกียบขอบมันจั่งบ่ฟงเข้าตา
เมียนแล้วก็เดี๋ยวใส่นี่เลย มันสิได้แหลกเร็ว
ผงแซ่บผงนัว
ผงแซ่บใส่ผงนัว
ซ้อนน้อยข่อยก็อยู่ไสผู้เฒ่ากาประมาณเอา
ประมาณนี้แหละ มันเปลี่ยนซะเถอะ
เพราะว่าไก่เป็นโตเนาะ
เมียน สิลองเบิ่งไก่พร้อมงามไก่นุ่มๆนี่แหละครับนี่ ไก่พร้อมนุ่มนี่ก็สิอบเดี๋ยวไปรุ่นตำจะข้าวกัน
วัยรุ่นเป็นคนตำเด้อ ลงมือตำเคียงปรุงเคียงแต่งเอง
ระวังเด้อกระเทียมฟงใส่ได้ไหมตัว
อันแล้วว่าสิอบไก่ไร้ฟางสู่แม่ตู้กินมื้อนี้
มันสิกี้ไก่ไหลฟางอยู่ว่าสู่เด็ดติ
แม่นจังมาลุ้นนำกันว่ามันสิเป็นอบไก่ไร้ฟางคือเราว่าบ่
เบิ่งไปเรื่อยๆตามขั้นตอนล่ะลองเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่
เราตำให้มันแหลกกันเด้อจ้ะ วัยรุ่นเริ่มสิปรุงลงมือปรุงแล้ว ตำเคียงแหลกแล้ว
ใส่ว่าแต่พริกมันสิหน่อยใส่เอาแดงกี้ไว้เลย เอารสดีใส่กันหน่อยๆก่อนห้อยหน่อยก่อน เพราะความเข้มนี่สิบ่นั่นปานใดเพราะว่าใส่เกลือหลายแล้ว ถ้าตัวมันจักหน่อยๆกัน เพราะว่า สิยัดใส่เลยยัดแบบว่าเอาเข้าข้างในแม่ไว้ตัว
ใส่เครื่องปรุงนี่ติ
แม่น
แต่ว่าทาซะก่อน
ใส่หน่อยเพราะมันเข้าเนื้อเข้าหนังจักหน่อย ก็จะรสดีทาๆๆจักหน่อย
เฮ็ดให้แซ่บๆเด้อไปรุ่น
มันจะเป็นไก่นิโก้เด้อว่าติ
อบไก่ไร้ ฟาง
อบไก่ไร้ฟาง
ใส่เครื่องปรุงเขาไม่หั่นเลยเนาะ
แม่นหรือว่าสิใส่ในนี้มันสิได้หอมไปนำกันเอาอยู่ข้างนี้สิ
ข้างนอกน้ำนั่นบ่
ถ้าข้างนอกนี่ถ้าข้างในนี่ เอาไปรุ่นไทยข้าวกัน
อยากให้รุ่นท่าเคียงปรุงเคียงแต่งกันเด้อ
เดี๋ยวนี่ เอาสิยัดใส่ในนี้เลยเลย
ไปรุ่นที่เอาลงใส่ในหั่นให้มัน อบออกมาหอมๆนั่นบ่ไปรุ่น
หอม นี่ที่เด็ดก็คือใบ ตะไคร้ หรือใบหัวยิงไข่เฮานี่นะมีตู้
ใบตะไคร้
ยัดอัดไว้ มันสิได้หอม
มาไปเครื่องปรุง
นั่นแหละ
มันสิที่เด็ดความหอมอันสมุนไพรมันจะออกมาหั่นเลยเนาะ
มันสิหอมเข้าไปกันแล้วก็ที่นี่ก็ที่ได้นั่นนะ ก็พอดีก็กวดยัดเข้าไปก็สิมีช่อง นี่มันเป็นช่องอยู่ ไป
เอาลงขวดแล้วเด้อบัดนี้
โอ้เจียงเทียดหอมห่วยๆขึ้นทั้งๆ
ขวดเบียร์ผู้ใดน้อ ไปได้ขวดเบียร์ผู้ใดน้อ
แบบนี้มันมาแต่
ล้างสะอาดแล้วเด้อขวด
บ่ต้องห่วงล้างบ่สะอาดก็บ่เป็นหยังดอกมีตัวว่าแต่มีในของในหั่น
ก็สิ บ่มันก็บ่แม่นน้ำนั่นเด้อ
ลักษณะนี้คือต้อง อันจัง เฮ็ดสุเทียก็แม่น มันบ่คือขี้ดินเนาะ หาไก่พอประมาณนี้
มันนี่แหละมันจังสิเนาะ
อนุญาต ปิดกับไก่นี่สูสีกันบ่ในตู้
แล้วก็เอาเจ้า
ไผสูงกว่า
เราก็เบิ่งเอาเองตัว
เอ้าน่าสิสูสีแล้วแม่ตู้เดี๋ยว ไหนอยู่ดอก
เอา
ถุงต่ำแม่ตู้
ก็สิพอดีล่ะ
เด้
เออ
เอา
อันแรกไปรุ่นเอาถ้วยลงตั้งห้วย
ถุงไฟมันถุงมือครับ
ก็นั่นแล้วถุงยางเล่นนั่นเอายางออกก่อนเออนั่นน่ะอย่าเออไปเอาใบไม้พุ่นแม่เฒ่า
ถุงกลางกัน
เอาทิ่มยังหันแต่ลงขยะ
เอา แก้สถานการณ์ก่อนยังมันยังเอาไปถิ่ม
ตั้งเอาอัน ปิดมางุ่มบัดนี้เที่ยงบ่ล่ะเถาะ
นี่ว่ะ
<laughs> ตั้งเที่ยงเด้อ ปิดก็อบดูอยู่ดอกมันก็เป็นจังซั่นล่ะมันบ่เป็นหยังดอกพะยรุ่นแม่นข้างนอกข้างนอก
แม่งดอก
แม่นข้างนอก
เอาใส่ความร้อนของมัน
แม่นข้างนอกมัน
พอดีบ่พอดีจึงเบิ่งเด้อบัดนี้
งุ่มลง
มือเถียงบ่เถียงเนาะ
อย่าติงแห้ง
เอาละทีนี้ ใส่เวลาโดนบ่ก็ประมาณบ่น่าสิ5 ชั่วโมงพุ่นละนี่ชั่วโมงพุ่นละ ยังสิได้ นี่ละ พอมีตู้ เบิ่งไฟบ่ขาดสายเดี๋ยวสิได้หาหยังมาปิด หูหัวนี่จักหน่อยก่อนเพราะว่ามันสิได้ปะทุ
ต้องปิดเต็มแม่นบ่
งั้นสิได้ความร้อนอ้อมอ้อมอ้อมปิดไหม
เอาหยังมาปิดล่ะให้เนี่ยพะยรุ่น
ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด เที่ยแรกลองเบิ่งว่ามันสิได้ สิได้เป็นไก่ดิโกบ่หรือว่าสิ
กิน
บ่สุก
ไก่ไหลฟาง
แม่นอบไก่ไร้ฟาง
มาดุนน้ำกันเด้อพี่น้อง มาดุนไก่ไหลฟางพะยรุ่นน้ำกันเด้อ โอ้ยน้อยอย่าเพิ่มเด้อเฒ่าเอาผ้าใหญ่ๆกว่านั้น
มันเป็นใหม่เหรอที่มีตู้ มันใหม่ที่คือดังซัวๆ
มันสิล่ม โอ้ยน้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs>
อ้าวน้ำก็บ่บกตัวละมีตู้ อันนี้ประมาณ20 นาทีผ่านไปไฟรุ่นมันแน่ใจยันน้ำบกสินเด้ เอาอีกเอาอีก กำลังเหลียง กำลังสีกำลังมา ยันน้ำบก บกแล้วเนาะ
อีกจักนาทีละบัดเนี่ย
โอ้ยสิบ่ห้ามชั่วโมงติแม่
โอ้ยเจ้าขี้เถ้ามาใส่
บ่ใส่ได้ข่อยยันน้ำมันบกเนาะ
มันห้องเอาเปิดออกให้มันห้อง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 ก็นี่
เอา ไปนอนก่อนมีตู้จอง
พรุ่น พอเห็นรุ่นมาอีกชั่วโมงหนึ่งพะนะ
โอ้ ฟังเสียงพี่น้อง เสียงน้ำฝุดบัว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 ขึ้น ใส่เวลาจักหน่อยเด้อครับนี่ เลี้ยวไปทางนี้หูบเขาเขียวอมทอมเมมเทมอยู่เขาหน้าบ้าวปุ้ย ใส่เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงจำได้บุ เปิดเบื้องรอบหนึ่งนี่เริ่มสีเลี้ยงแนวละ อีกบ่โดนอีกบ่โดนมีตัวว่าห่วยมันแม่นบ่ละเฒ่ามันบ่แม่นใหม่แล้วบ่พะนะ บ่ทันใหม่ดอกอีกจักหน่อยยังเปิด
เติมทานเด้อแม่ตู่เป็นผู้เติมทานให้พ่อรุ่น ทานนี่ทางนั้น หลายพ่อรุ่นนี่ของเขาเอาเขาอ้อยไว้
ฟังเสียงบดลวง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 อยู่ไม่ตู้
กะที่ใกล้ที่สุกแม่นแล้วล่ะพ่อรุ่น
คิดว่าอยู่แล้วพอเปิดเบิ่งเที่ยวนั้นก็เลี้ยงหุ้ยอยู่เด้เนาะ
แม่นเพราะ แม่นแบบว่ามันก็สิคอย
ท่านยุบ
แหม
ท่านยุบนี่ก็สิพ่อเอาอยู่ที่
อีกฝานี่พ่อรุ่นอีกฝานี่
ฝานี่ยังเปิดเบิ่งอีกทีนึงเนาะ
แม่นอีกฝานี่จังเปิดอีก บ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายปานใดตัวล่ะพ่อรุ่น
<laughs> โอ้ยก็ว่าอบไก่ไร้ฟางนี่เป็นไดว่าซั่นดอก อยากลองเบิ่งนี่ล่ะสู้มีตู้กินลองเบิ่งนี่มัน
แม่นเพิ่นเอาถ่านใส่คือเฮาบ่
ทานใส่จังซี่แหล้วเอาเฟียงเอาปอนไม้ใส่บ่ได้เด้มันสิควนดำ
โอ้มันสิไหม้เนาะ
มันสิทูควนเข้าไปในปิดแล้วมันสิเห็น
อันนี้ถ่านนี่มันห้งแหมวัยรุ่นแม่นมันห้งไปเรื่อย
แม่น มันสิความหอมของทานความนี่ล่ะเคียงเทศเคียงปรุงเฮา สิเข้ากันดี
เพราะว่ามันทูขึ้นนี่เนาะ
แม่น
ทูขึ้น
ลองเบิ่ง เอาอีกไฟยุบงวดนี้จักหน่อยก่อนยัง มาเปิดเบิ่ง
ก็เห็นตั้งแต่คนหนุ่มเฮ็ดนั่นอบไก่ไร้ฟางบัดนี้ผู้เฒ่ามาเฮ็ดว่ามันสิเป็นจั่งใด
มันสิเป็นไดวะเตี้ย เอา
<laughs> เฮ็ด
ถ้ามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่ามันสิเป็นไดมันสิสุกบ่มันสิแหมบ่สิไหม้บ่ อีกจักหน่อยมันจะเบิ่งอีกท่านยุบกัน พอกันมีตัว
เอาเอิ้นพ้อกัน
เอา
วัยรุ่นเอาอั่นถ่านใส่แล้วค่ะ พาลูกสาวมานอนเด็ด
นอนเล่นท่านอนนำลูกสาวห้ลา
โอ ยท่าลูกสาวนอนแหม นอนเล่นท่า
เป็นซี่ล่ะนอนห่างพอบ่ได้จักเพิ่น นอนถ่ายข้าวจักหน่อยก็
คือคนคือเด็กน้อยเนาะวัยรุ่นเนาะ
แม่น ลูกผู้ใดบ่มาเกิดนำนี่เนาะ
เนาะ กาแฟนี่เว้ารู้จักความแล้วก็รู้ภาษาแบบเป็นคือคน คือเด็กน้อย มันคือเด็กน้อยเนี่ย นอนหลับแล้วเดะน่ะ
ก็นอนนี่ขึ้นนอนนำพอข้าวเดียวก็หลับยังวะ
จะหลับเลยล่ะเจ้า
ฟังเสียงปิด
ปิดโฟดวัวๆๆอยู่นั่น
บัวอยู่พุ่น ไปซ่อมมึงน่ะท่านอยู่ไป
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ พามาฟัง เสียงปิดฟดวะๆๆๆอยู่ บ่โดน แต่ว่ามันล่ม แล้วถ่านก็เลย โฮงขึ้นแรง จั่งมาลุ้นนำกันเด้อว่ามันสิออกมาเหลืองงามบ่ ไปเบิ่งพ่อใหญ่รุ่น นั่งหมอบซองหมอบซองอยู่มันเป็นจั่งใดก็สิได้กินไป
ต้องหิวข้าวแล้วมีตัว
หิว
กินขนมหมดถุงหูหิวนึงเอาละแต่กินอบไก่
นี่ก็
อบไก่ไรฟังนี่บ่แม่นแนวเด้อนี่ ต้องใช้เวลา เปิดเบิ่งรอบนี่มึงนะเป็นได
ไปข้างใด พาพี่พาน้องเบิ่งข้างใดเอา
เอาข่อยสิไล่ตาแล้วมีตัว
<laughs> บ่ทันได้อั่น สิพาพี่พาน้องเบิ่ง ให้มันถูกทาง
อึบ ม
แหมี
นี่
บ่แม่นพอเอาแล้วบ่
จังวะ อันนี้ก็หดแล้วไหม โอ้เหลียงอยู่ดอกมีตู้ ใต้นี่กำลังแหม
อย่าซูนแรงหลาย อย่าซูนแรงหลาย
โอ้มึงน้ำต้มฟดบัวบัวบัว
คนละคิดนำ
โอ้น้ำนี่มันก็ทูขึ้นมาความร้อนมันสิเข้ามาในตัวไก่เนาะ
นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะเห็นบ่
โอ้
มันไผก็หมอเดียดมันตัวนั้น
หอมหวน
เอาเฮ็ดจั่งใดนี่บ่แม่นมันสุกแล้วติ
ข้อยก็ว่าสิว่าอยู่ดอก
สุกแล้วเด้วัยรุ่นลักษณะนี่แหมแฮมแล้วแหม
โอ้ท่านอยู่บนเสียดายท่านให้มันแหมๆจักหน่อยอันนี้หดหมดแล้วนี่
อ้าว เฮ็ดให้ทานจั่งใดมันสุกมันเหลืองงามแล้วมันสิบ่ไหม้ติ
หดหมดแล้ว ข้อยกินกับน้องมองท้องเหมือนกันมีตู้
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวอีกจักบาทก่อนต่อ
เอากันเอา
โอ้ยหอมพริกไทยห่วยๆพี่น้องเอ้ย
เจ้าอยากให้เคียงอัน เทศมันขึ้นหอมกว่านี้แม่นบ่
แม่นนี่มันแหมๆจักน้อยๆอีกน้อยๆ
ให้มันกรอบๆข้อยก็มักกรอบๆคือกันน่ะ เอา
นี่ เอา ว้ามันสิคักอยู่เลยมีตู้เอ้ย
ได้เหลียงอุ้ยๆดีเนาะจะว่าบ่
แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นก็จะสิเฮ็ดจังซี่บ่บุก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าพี่รุ่นบ่เคยเฮ็ดหัวเฮ็ดทีแรกลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ว่าเบิ่งแล้วอ๋อเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
แต่ว่าสีเหลืองงามอยู่วัยรุ่นแต่ว่ารสชาติถ้าเบิ่งถ้าซิมนำกันเด้อ
งามบ่ แซ่บบ่แซ่บจึงแต่มาซิมนำ
แม่น
กันกินนำกันพี่น้องกินก็ง่ายนำกัน
เอาง่ายแก่จักหน่อย
แม่นขนมหมดถุงนึงแล้ว
บ่ห้องท้องบ่ได้เนาะเจ้าใช้เวลาเนาะเจ้าว่า
แม่นโอ้ต้องใช้เวลา บ่คืออบเฟียงนี่มัน30นาทีก็น่าสิโอเคแล้วอันนี้มัน ชั่วโมง2เข้า2ชั่วโมงก็ว่าได้ครับก็ต้องใช้เวลาอีกหน่อยความแซ่บความอร่อยก็ต้องสิได้ เพิ่มขึ้น สิได้รสชาติครับ
จั่งมา ซิมเบิ่งนำกันเด้อว่ามันสิแซ่บบ่
ฟดบัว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 อยู่
ปวดวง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 ว่าวัยรุ่นเปิดสองเที่ยสามเที่ยแล้ว
ห่วยห่วย หอมเจียวกระเทียม หิวข้าวละ สุกบ่สุกก็ว่ามันสิสุกแล้วนะปานนี้ มายังบ่ยังกับสาวบ่เฮาไม่มีตู้
ค่อยๆเด้อ ค่อยๆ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 แม่มบัดนี้
อ้าวบัดนี้ หอมห่วยๆเลยมีตู้
เอาลงลักษณะใดเฒ่าไปหาอั่น
อย่าไปตะไกลเลยแล้วเถอะ
โอ้ย ถอยจักหน่อยก่อนเปียงหันข่อย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เถอะ
มันร้อน
ฮ้อนอยู่
เรื่องใดล่ะ
สิจมมึงสิเลยเด้บ่น้อง
โอ้ยฉันจะจมเรื่อยๆเจ้าต้อง
มันเป็นแต่กินยากจะเถาเฮาก็ได้
แม่นจับดีๆเอานี่แหม
เดี๋ยวนี้บ่ได้
มันสิความ เอาอันผ้ามาจับถ้วยแหมวัยรุ่น
บ่ได้เดี๋ยวค่อยจับบ่ไกลเลยก็ได้บ่
ฮะ เด้เอาคันเอาโอ้ย
โอ้ย
ย้านเป็นห่วงเลาเพราะว่า
เฮ็ดสุกแล้ว
น้ำฟดรัวๆอยู่ จับดีๆเด้อเฒ่า บ่แม่นหยังดอกเป็นห่วงกัน
ผู้เบิ่งก็สิลุ้นนำคือกันล่ะพอแห้งโอ้มันกวดติดบ่นี่
มันก็สิรุ่น
น่ะ
แม่ม
เออเถา บึ๊บ
เอาวางโอ้ย
เดี๋ยวก็เอาน้ำต้มใส่แก้วจักบาทก่อน น้ำซุปใส่แก้วก่อน
กรอบดีปานหยัง มาเด้อแฟนคลับสว่างสุวรรณ
โอ้ยสุกคักนี่ตุ้ยเอ้ยเบิ่งจนว่าเปื่อย
นั่นล่ะมันต้อง กรอบๆจั่งซี้ล่ะเด้
สมุนไพรไทยเน้นๆอีกคน
สมุนไพรเนาะโอ้หวนๆเลย สิสับเป็นชิ้นติแม่นบ่
คิดว่าอยู่ละมีตัว โอ้เปื่อยข้ามหมองเลยตัวนี้เนาะพวกนี้
นั่นแหละ ไอ้ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะเสียบ
ไปนุ่มๆ
คือบ่ต้องสับจั่งซี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เดี๋ยว มันห่อนอยู่ในตู้
เด้
จนว่ากรอบ
อันน่ะดีเนาะกรอบๆนั่นเนาะ
โอ้ครับครับ
เป็นหยังฮ้อนติ
ห่อน
<laughs> วัยรุ่นฮ้อน กรอบทุกชิ้นทุกส่วนเลยเนาะจะว่าบ่
สุกเปิดไปต่อยเลย
แม่นสุก
ดู
สุกดีก็ปิ้งเอาพุ่นเนาะจะว่าบ่ เคียงเทศก็เปื่อยอยู่ตัวล่ะพ่อใหญ่รุ่น
สุกเบิดแล้วมีตู้โอ้
สูตรนี้กรอบดีเนาะจะว่าบ่
แน่นอนอยู่ สุกดี ส่วนหนึ่งจงไปถามแม่ใหญ่นำ ผู้เฒ่า
เอาคานไว้ถ้าเรา เดี๋ยวจานมาใส่ก็ได้
ทางนี้เขากิน โอ้หอม ห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยดู หอมห่วยห่วยหอมพริกไทย
เย็นไปคันเย็นแล้วก็ซิมให้พี่น้องเบิ่ง
มันบ่เย็นปานใดหรือมีตู้
ติ
มันห่อนอยู่ แข็งอีหลีตัวนี้
มันร้อนอยู่มันบ่ทันนั่น
มันใบบ่ได้แล้ว
แม่นบายบ่ถนัด คันเย็นเย็น
ใส่เหล็กแก้ว แก้วใส่น้ำซุป
นัวเป็นหยังเดะเนาะ
โอ้ยมันได้คักอยู่เลยมีตู้
จ้ำแจ่ว
มือเกี่ยวหน่อยมือ เด้อพี่น้องซิมกัน แซ่บหอม
เป็นได
หอมพริกไทยแล้วหอมกระเทียมพร้อม เอามากินของกันพี่น้องบัดนี้
ของเขาตั้งเลยติ <laughs> เว้าบ่ได้อีแซ่บหลาย
มาเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสบายแล้วครับ กินข้าว น้ำมีรุ่นน้ำมีตัวครับ ไก่อบไร้ฟางครับ เสียบๆน้ำกัน น้ำไปรุ่นน้ำมีตัวไปได้เท่า
แซ่บ
คือควักควักควักแต่ขวบเดียวโอ้
โอ้ย <laughs> แซ่บ
พวกกระจายกระจายความหิวเนาะ <laughs> โอ้เอาเสียบๆกันครับนี่
มาเด้อ
อ้าวบัดนี้
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนล่ะ
กลัวสิกินเฮ็ดแจกเฮ็ดกันพี่น้องเอ้ย
แม่นฮะ มีแก้วสองแก้วอันนี้แก้วอัน ปลาร้าบองพอหน่อย พอยินรุ่นเฮ็ดแก้วอันน้ำมันอบแล้ว มาเถามา
เหี้ยแตกเหี้ยแตนเลยพี่น้องก็สิได้อยู่ได้กิน ธรรมดาเนาะอากาศมันร้อน
มันบ่แม่นเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายปานใดเด้ <laughs> เฮ็ดยากก็เด้ แม่นมาอีก
นี่เถาคาไหมจวดนะ
มา เดี๋ยวเอาแก้ว
ว่าสิได้กินพี่น้องเหี้ยฟดออกอัน แนวบ่เคยเฮ็ดเนาะ ลองเบิ่งคุกๆกลัวๆก็ถือว่าผ่าน
ปลาแดกบองทั้งไตเด้อ มีแต่
โอ้นี่ ผู้เฒ่ามักมักเด้ เพิ่นว่ามันกรอบดีมันมันนำ พูน
อบได้กรอบครับ
พูนกรอบ นี่นุ่น มันข่อยซีเบิ่งตอนข่อยซีเบิ่งน่ะ มันสิหอมแบบหอมไออันถ่านแม่นตัว มันสิต่างกันกับอบเฟียงอยู่
เทิงแกงปรุงเทิงแกงสมุนไพรมันน่ะ แซ่บเนาะเจ้าบ่าวบ่
หอมพริกไทยพร้อม
หอมพริกไทย
เป็นกิเลสหน่อยแม่ตัวห้อง
เด้อแม่ตู้กินข้าวกัน
ถ่ายอยู่หั่นล่ะเด้อ จะเป็นลูกชายบ่เพิ่นโทรมา
กินข้าวกันเด้อ หนังก็กรอบดีพอรุ่น จำใช้ไปได้ฟองก็แซ่บ
มันหอมกระเทียม
เอาต้นกรอบๆเอาสิกรอบ
เลย
แซ่บไปอีกแบบเนาะจะว่าป่ะ
บอกบ่ได้
จานเหนียว
เอาเลย
หนังมันเนี่ย กรอบเนาะ
ที่แรก <coughs> ข่อยคิดว่ามันสิบ่สุกนะ
เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะ เฮาก็ย้านมันบ่สุก
มาเด้อทัดกินข้าวนำพ่อรุ่น
<laughs> เฮ็ดแต่แรกเนาะ
แม่นแต่ว่าผ่านอยู่เด็ดแซ่บอยู่ทัด น้องเมฆหมู่นั่นล่ะ กินคำนี้เถอะ
ปีกมันกรอบกรอบ
ข่อยว่าอยู่ หอม อันนี้บ่นี้มันติดส่วนมัน
ต้นสมุน
พริกไทย ส่วนถือกินพริกไทยหอมห่วยห่วยห่วย
หอมห่วยๆ ไก่มันโตพอดีมันได้สุก กรอบดีเนาะจะว่าปะ เอา อาทิบีให้เจ้าก็ลืม
ยันข่อยอยากได้ว่าแต่นี้ยังกรอบเลยเนาะ
อือฮึกรอบ
หอมกระเทียมหอมพริกไทย
นี่ตอนนั้นเอาไหม เอาไหม ข่อยหา ได้ที่กรอบๆ กรอบดีหอมดี มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองทุบอนล่ะ
ผู้อยากกิน ถ้าแม่นบ่ติดโควิดก็สิให้พี่น้อง ฟังไปสุหม่องสุบ่อนมาเยี่ยมมายามได้อยู่ดอกครับเพราะว่าช่วงนี้ติดโควิดอยู่
โควิดมันระบาดหลาย
แม่นไปไสมาไสก็ลำบาก ก็ระมัดระวังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่เฮาแต่เจ้าแต่ข่อยละ ย้านซุคน ฮ้อนไหมตู้
แซ่บคักเนาะสูตรนี้เนาะ ขนาดเฮ็ดครั้งแรกเด่น
เอ้าหมู่ว่าสิจงไปถามแม่ใหญ่ไปไสหรอ
เอาไว้แล้ว
เดี๋ยว
เคยตู้แล้ว
ฝากพี่ฝากน้องที่ไม่ตู้
เดี๋ยวขอยำกัน ไก่อบไร้ฟางมื้อนี้แซ่บอีหลี ขอบคุณเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองที่บอน ที่ให้เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีความสุขเด้อจ้ะ
ฝากไปซะบีแล้วครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า